สูตรใครสูตรมันนะคะ เพื่อความนัว ใส่ตอนน้ำเดือดจะได้ปลาจะได้ไม่คาว ปรุงรสทั่วไปจ้าตามใจชอบเลย ผงนัว งานค่ะเผื่อน้องๆที่โกดังด้วย งานค่ะเผื่อน้องๆที่โกดังด้วย เพื่อความนัว มาดูกันเลย เครื่องที่เราโขลกไว้จ้าใส่ลงไปเลย หอมแดงกับพริก ทีนี้ก็จะใส่ผักไปเลยค่ะ ผักมันสุกง่าย เพื่อความนัว งานค่ะเผื่อน้องๆที่โกดังด้วย แต่ละคนก็จะแกงไม่เหมือนกัน แกงไปกินที่ทำ อุปกรณ์ในการทำของเรา มีผักต่างๆด้วยค่ะเพื่อนๆ มีโขลกเครื่องไปแล้วค่ะ อร่อยแล้ว จางก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า ปรุงรสทั่วไปจ้าตามใจชอบเลย ผงนัว ปรุงรสทั่วไปจ้าตามใจชอบเลย ผงนัว ปลากดจ้าอันนี้ปลากด แต่ละคนก็จะแกงไม่เหมือนกัน ปลากดจ้าอันนี้ปลากด ปรุงรสทั่วไปจ้าตามใจชอบเลย ผงนัว งานค่ะเผื่อน้องๆที่โกดังด้วย ทีนี้ก็จะใส่ผักไปเลยค่ะ ผักมันสุกง่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูแกงปลานะคะ แกงอ่อมปลาใส่สายบัว นี่เลยค่ะ
เพื่อความนัว อร่อยแล้ว ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า อ่ะ มาดูกันเลย เครื่องที่เราโขลกไว้จ้า ใส่ลงไปเลย หอมแดงกับพริก
มาดูกันเลย
เครื่องที่เราโขลกไว้จ้า ใส่ลงไปเลย หอมแดงกับพริก ให้สายบัวมันยุบก่อน ค่อยใส่ผักอันอื่นไป มาปิดฝาหม้ออีกรอบนึงจ้า แกงไปกินที่ผักรวมจ้า เสร็จแล้วนี่ค่ะ ปรุงรสทั่วไปจ้า ตามใจชอบเลย ผงนัว ความจริงใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้ แต่พี่แอมไม่มี ไม่ได้ซื้อ สายบัวใส่ไปเลย สูตรใครสูตรมันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูแกงปลานะคะ แกงอ่อมปลาใส่สายบัว นี่เลยค่ะ
ปลากดจ้า อันนี้ปลากด งานค่ะ เผื่อน้องๆที่โกดังด้วย น้ำปลาร้าจ้า ใส่ตอนน้ำเดือดจะได้ปลาจะได้ไม่คาว ปรุงรสนะคะ ปลาสุกแล้วเราปรุงรสเลย ใส่ปลาร้าตอนๆไปเลยจ้า กรองปลาร้าใส่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูแกงปลานะคะ แกงอ่อมปลาใส่สายบัว นี่เลยค่ะ
แกงไปกินที่ทำ มาดูกันเลย เครื่องที่เราโขลกไว้จ้าใส่ลงไปเลย หอมแดงกับพริก มันจางก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า ปลากดจ้าอันนี้ปลากด ความจริงใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้แต่พี่แอมไม่มี ไม่ได้ซื้อ ปรุงรสทั่วไปจ้าตามใจชอบเลย ผงนัว อร่อยแล้ว แต่ละคนก็จะแกงไม่เหมือนกัน น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลานะคะ ให้สายบัวมันยุบก่อนค่อยใส่ผักอันอื่นไป มาปิดฝาหม้ออีกรอบนึงจ้า ปรุงรสนะคะ ปลาสุกแล้วเราปรุงรสเลยใส่ปลาร้าตอนๆไปเลยจ้า กรองปลาร้าใส่ เพื่อความนัว สุกแล้วค่ะชิมกันนะคะ อืมจืดนิดนึง แกงไปกินที่ทำสุกแล้วค่ะชิมกันนะคะ อืมจืดนิดนึง ให้สายบัวมันยุบก่อนค่อยใส่ผักอันอื่นไป มาปิดฝาหม้ออีกรอบนึงจ้า ค่ะแต่ละคนก็จะแกงไม่เหมือนกัน อ่ะ มาดูกันเลย เครื่องที่เราโขลกไว้จ้าใส่ลงไปเลย หอมแดงกับพริกงานค่ะเผื่อน้องๆที่โกดังด้วย ความจริงใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้แต่พี่แอมไม่มี ไม่ได้ซื้อ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลานะคะ สุกแล้วค่ะชิมกันนะคะ อืมจืดนิดนึง อร่อยแล้ว ผักรวมจ้า เสร็จแล้วนี่ค่ะ ให้สายบัวมันยุบก่อนค่อยใส่ผักอันอื่นไป มาปิดฝาหม้ออีกรอบนึงจ้า ผักรวมจ้า เสร็จแล้วนี่ค่ะ ให้สายบัวมันยุบก่อนค่อยใส่ผักอันอื่นไป มาปิดฝาหม้ออีกรอบนึงจ้า ทีนี้ก็จะใส่ผักไปเลยค่ะ